วันนี้นะครับการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยประกาศว่าจะมีการปรับค่า FT หรือค่าไฟขึ้นนะ เนื่องจากว่าการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานน้ำและก็พลังงานถ่านหินเนี่ยที่มันเคยมีต้นทุนที่ถูกเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังการผลิตเนี่ยมันลดลงในระดับหนึ่งบวกกับสถานการณ์ราคาก๊าซธรรมชาติที่ตลาดโลกเขากำลังต้องการเพราะว่ามันกำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวมันทำให้ต้นทุนในการที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นแล้วก็ทางการไฟฟ้าเองนั้นเขาก็ยังค้างหนี้เก่าอยู่ประมาณ 15,083 ล้านบาท เขาจำเป็นต้องประกาศปรับค่า FT ขึ้นนะ แต่เขากำลังคุยกันอยู่กำลังลงมติกันอยู่ว่าเขาเนี่ยจะปรับขึ้นในลักษณะไหน เขาก็แบ่งออกเป็น 3 ข้อแบบนี้นะ ข้อที่ 1 คือเขาจะจ่ายหนี้คืนทั้งหมดไปเลย แต่เขาก็จะปรับค่า FT ของเราขึ้นเยอะ ค่า FT ที่เราต้องจ่ายก็คือ 188.41 สตางค์ต่อหน่วยนะเขากลับว่าพอเรารวมเป็นค่าไฟแล้วเนี่ยค่าไฟเราต้องจ่ายหน่วยละ 6 บาทเลยแต่ยังไม่รวมภาษีนะครับข้อที่ 2 ที่เขาคิดขึ้นมานะก็คือแบ่งจ่ายหนี้ออกเป็น 3 งวดเขาก็จะปรับค่า FT เราน้อยหน่อยก็คือ 79.48 สตางค์ต่อหน่วยเท่ากับว่าเราต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเนี่ยหน่วยละ 4.92 บาทก็ยังไม่รวมภาษีเหมือนเดิมส่วนวิธีที่3เนี่ยวิธีที่ 3 ก็คือเขาแบ่งออกเป็น 6 งวดเลยนะครับหนี้ที่เขามีอยู่เขาจะแบ่งจ่ายออกเป็น 6 งวดเขาก็จะปรับค่า FT ขึ้นน้อยกว่าเดิมอีกก็คือ 52.25 สตางค์ต่อหน่วยเท่ากับว่าเราต้องจ่ายค่าไฟเนี่ย 4.65 บาทต่อหน่วยก็ยังไม่รวมภาษีแต่ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยเขาน่าจะเลือกกรณีที่ 3 มากกว่าก็คือแบ่งจ่ายเป็น 6 งวดทยอยใช้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพอหน้าร้อนปีหน้าก็เพิ่มขึ้นอีกอยู่ดีนั่นเองสรุปง่ายๆว่าไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนค่าไฟเราก็ยังคงเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมนะครับหากชอบข่าวสารแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เซียนโซล่าเซลล์ด้วยนะครับขอบคุณครับ